เราพาคุณผู้ชมไปจำลองภาพของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าหลักคิดของการออกแบบการก่อสร้างสะพานแห่งนี้ มีความน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าเลือกใช้แคนนะคะ ซึ่งแคนก็เป็นดนตรีของท้องถิ่นค่ะ เอามาใช้เป็นรูปของโครงสร้างหลักเลยนะคะสำหรับการก่อสร้างสถาปัตยกรรมแห่งนี้คุณผู้ชมดูโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นเสานะคะ เห็นไหมคะเป็นรูปของแคนที่เป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นที่เรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนี่แหละค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสะพานที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ยังแฝงไว้ด้วยความหมายที่ลึกซึ้งด้วยค่ะ เพราะว่าจะสะท้อนถึงความสนุกความรื่นเริง ความเป็นมิตรไมตรี ความเป็นกันเองของวัฒนธรรม ทั้งคนไทยเองแล้วก็ของสปป.ลาวด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสะพานที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวค่ะ ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สะพานนี้เนี่ยมีกำหนดการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2567 นี้นะคะ เดี๋ยวรอดูความยิ่งใหญ่สวยงามที่แฝงไว้ด้วยความหมายอันลึกซึ้งของสะพานแห่งนี้ไปด้วยกันนะคะ